สวัสดีครับวันนี้มาอัปเดตนะครับมะนาวแป้นเพาะเมล็ดนะครับ ก็มีสมาชิกนะครับได้สอบถามแล้วก็สนใจนะครับ ก็เลยนะครับทำการตอนนะครับวันนี้ก็เลยมาอัปเดตนะครับ มะนาวแป้นเพาะเมล็ดนะครับถึงความดกนะครับแล้วก็ได้มีการ ตอนกิ่งนะครับเพื่อที่จะขยายพันธุ์แล้วก็แบ่งปันสมาชิกนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับก็มีประมาณ 2-3 ชุดนี่แหละครับนะครับวันนี้ก็เรามาอัปเดตนะครับ ทีนี้ข้อ ที่จะแตกต่างนะครับจาก มะนาว แป้นทวายโคตรดกนะครับก็มะนาวแป้นเพาะเมล็ดอย่างที่ได้ทำการผ่าแล้วก็เปรียบเทียบนะครับก็คือเขาจะมี ลักษณะของ นะครับ เปลือกนะครับจะเป็นเปลือกบางกว่ามะนาวแป้นทวายโคตรดกนะครับมะนาวพันธุ์นี้ก็จะเปลือกบางกว่านะครับ แล้วก็เมล็ดจะน้อยกว่านะครับแต่ว่าลูกก็เนี่ยครับ ลูกโตสุดก็คือลูกเนี่ยให้ดูนะครับลูกนี้นะครับลูกเนี่ยก็ น่าจะ ประมาณ1 ใน 3ของมะนาวนะครับแป้นนะครับทวายโคตรดกนะครับหรือประมาณครึ่งหนึ่งนะครับงั้นก็ ถ้าเป็นขนาดของลูกเนี่ยก็จะไม่ใหญ่มากนะครับอันนี้ก็จะเหมาะกับการนำไปทำอาหารนะครับเช่นทำน้ำพริกเราก็ใช้ลูกหนึ่งพอดีนะครับลูกหนึ่งพอดีนะครับ หรือทำน้ำมะนาวที่ผมทำรับประทานนะครับ ช่วงโควิดเนี่ยนะครับก็เหมือนกันก็ประมาณ1ลูกนะครับ1ลูกได้ประมาณ1แก้วใหญ่ๆนะครับก็แช่เย็นไว้รับประทานได้ นะครับ อันนี้ก็มาอัปเดตว่าตอนนี้ลูกเขาค่อนข้างสมบูรณ์ทุกลูกนะครับแล้วก็มีลูก เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็มีเพื่อนสมาชิกนะครับ สนใจนะครับก็เลยทำการ ตอนกิ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูกิ่งที่ตอนนี่ครับอันนี้ก็ทำการตอนกิ่ง นะครับ แล้วก็อันนี้อีกนะครับ ลูกอ๋อนี่ลูกน่าจะใหญ่สุดครับลูกเนี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น มะนาวแป้นนะครับเพาะเมล็ดนะครับซึ่งมีคุณสมบัติ ที่โดดเด่นเช่นเดียวกันนะครับก็คือ1นะครับทนโรคนะครับ2ดกมากนะครับ อันที่3นะครับก็คือเปลือกบางเมล็ดน้อยนะครับกลิ่น หอมกลิ่นหอมนะครับแล้วก็นำไปทำอาหารก็ผ่านเช่นเดียวกันกับมะนาวแป้นทวายโคตรดกนะครับ ก็เลยมาอัปเดตนะครับให้สมาชิกได้เห็นนะครับแล้วก็มีสมาชิกขอแบ่งปันมาก็ทำการ ตอนกิ่งไว้นะครับ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวไปดู ใต้โคนนะครับตอนนี้ต้องล้างเอาไว้เนื่องจากว่ามันดกมากนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งนึงนะครับก็ได้ทำการตอนกิ่งใหญ่ๆเลยนะครับนี่ขนาดของกิ่งนะครับ ขนาดของกิ่งนะครับก็ทำการตอนกิ่งแล้วก็ ตอนนี้ต้องใช้เชือกหลังไว้นะครับเพราะว่า เขาโน้มไปฝั่งโน้นดูนะครับเนี่ยโน้มไปนะครับกระถางก็เอียงนะครับนี่กระถาง ก็เริ่มเอียงเพราะว่าเขามีลูกเยอะนะครับมีลูกค่อนข้างดก นะครับ อันนี้ก็ตอนกิ่งนะครับเพราะว่า มัน แตกแขนงออกมานะครับก็เลยทำตอนกิ่งแล้วก็ถ้าเกิดสมาชิกสนใจก็ลองทักมานะครับ ส่วนอันนี้ก็ได้เห็นนะครับเนี่ยก็ใช้ เชือกรั้งไว้2เส้นนะครับเพราะว่าลูกเขาค่อนข้างดกนะครับ มีลูกเกือบจะทุกที่เลยนะครับอันนี้จะมืดนิดนึงนะครับเพราะว่า ถ่ายตอนค่ำนะครับหลังจากเลิกงานนะครับ ครับอันนี้ก็มาอัปเดตนะครับให้เห็นถึงความดกนะครับแล้วก็จะ แบ่งปันนะครับแบ่งปัน นะครับมะนาวแป้นเพาะเมล็ดนะครับซึ่งมีความดกนะครับเปลือกบางเมล็ดน้อยนะครับ ให้สมาชิกไปทดลองปลูกดูนะครับผมก็ ทำการตอนไปแล้วชุดหนึ่งนะครับแล้วก็ออกลูกไปแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ยังไม่ได้รอตอนต้นโตว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าคาดว่าน่าจะ นะครับน่าจะออกนะครับผลตลอดปีเช่นเดียวกับมะนาวแป้นทวายเหมือนกันก็ดกนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ